เส้นชัยอันเนี้ยเราไม่ต้องแข่งกับใคร มันเหมือนเราเจอกำแพงในทีละวันนะครับ อย่างเช่นตารางซ้อมพวกเนี้ย เราต้องเก็บกำแพงระยะน้อยๆไปถึงระยะที่มันเยอะๆครับ เรามาดูชีวิตอีกทีหนึ่งอะชีวิตเราเปลี่ยนไปรอบด้านเลยครับ ผมได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งมาครับของพี่เอนิ้วกลมเขาบอกว่าเวลาเราวิ่งเนี่ยเราจะวิ่งได้แค่สามสิบกิโลเมตรครับในศักยภาพของมนุษย์ อีกสิบสองกิโลเนี่ยไปหาในสนามจริง มาราธอนให้ผมแบบนั้นครับผมไปเจอตัวเองตอนที่กิโลที่สามสิบถึงสี่สิบสองอ่ะผมไปเจอออยอีกเวอร์ชันหนึ่งที่แบบผมตามหาเขามาทั้งชีวิตครับเป็นออยคนที่ภาคภูมิใจในตัวเองที่สุดเป็นออยที่คิดว่าอุปสรรคอะไรก็ตามเอาผมไม่ลงแน่นอน จุดเริ่มต้นของผมนะครับที่ออกมาวิ่งเนี่ยผมโดนป้ายยามาเมื่อสัก สามสี่ ปีที่แล้วพี่โบบอกคำเดียวเลยว่าเฮ้ย จบสักมาราธอนหนึ่งดูแล้วจะรู้ว่าชีวิตเปลี่ยนไป เลยก้าวขาทีละวันไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งตัวเองเข้าอยู่ในตารางซ้อมแบบโดยสมบูรณ์เลยมันเหมือนเป็นกำแพงชิ้นมหึมาในแต่ละวันอย่างเช่นตอนเย็นเนี่ยต้องไปวิ่งละแต่นี่เราทำอย่างอื่นก็ได้จริงไหมครับก็เลยรู้สึกว่าการผลักกำแพงออกไปในวันนี้มันยากแต่พอผมผลักไปได้กำแพงหนึ่งแล้วเนี่ยเฮ้ยเราเริ่มผลักมาได้ทีละกำแพงทีละกำแพงทีละกำแพงจนรู้สึกว่ามันกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วครับตอนที่เราเริ่มทำมันตั้งแต่ตอนแรกเลยเข้าใจแล้วความหมายของมาราธอนที่พี่โวบอกเนี่ยคือยังไงมันคือการที่เราผลักกำแพงความยากของตัวเองทีละวันน่ะออกไปเรื่อยๆครับ พอไปวิ่งที่สงขลาครับผมตั้งเป้าเอาไว้ว่าเฮ้ยเราซ้อมขนาดนี้เราผลักกำแพงยากๆทุกวันตามตารางขนาดนี้ไม่มีตกตารางยกเว้นป่วยนะครับเพราะว่าฝึกหนักสุดท้ายผมวิ่งเข้าสู่เส้นชัยครับเวลาผมได้อยู่ที่สี่ชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาทีสามสิบแปดวินาที แค่คำบอกใบ้เดียวของพี่โบครับลองไปจบสักมาราธอนหนึ่งดู พอผมจบมาแล้วโห ชีวิตผมแบบเปลี่ยนไปมากครับผมรู้สึกว่าอะไรที่ไม่ใช่ทำให้ชีวิตของเรามันดีขึ้นน่ะผมเริ่มตัดทิ้งได้หมด ไปต่อไม่ได้ ฝนตก เอาไงดีครับทุกคน ผมจะเอาไงดี วิ่งเนี่ยอาจจะให้ผมยากและกับการเจอคนคนนั้นน่ะเพราะว่าพอเราซ้อมไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเหมือนมาพัฒนาแบบก้าวกระโดดดอกเบี้ยทบต้นของการฝึกซ้อมอ่ะสนามสอง สาม สี่มันจะง่ายขึ้นครับแล้วก็แข่งกับเวลาแทนผมรู้สึกแบบนั้นเลยอยากจะตามหาออยอีกคนหนึ่งตอนที่มันเจอความรู้สึกยากๆตอนที่มันจะกระชากตัวเองออกมาไม่ได้ครับอยากจะไปตามหาที่สนามของ Ironman หรือว่าไตรกีฬาที่เขาจะต้องว่ายน้ำก่อนสามกิโลแปดร้อยเมตรว่ายน้ำจบขึ้นบกมาเนี่ยเขาต้องปั่นจักรยานต่อเลยอีกหนึ่งร้อยแปดสิบกิโล ปั่นจักรยานจบเขาต้องวิ่งต่ออีกมาราธอนหนึ่งครับหรือว่าสี่สิบสองกิโล ผมคิดว่าผมจะเจอออยแฝงอยู่ในจังหวะในจังหวะหนึ่งของสนามนั้นแน่นอน แล้วมันจะติดตัวผมมาทั้งชีวิตเลยครับ ถ้าว่ายน้ำสมัยเด็กๆว่ายข้ามคลองนี่ใครๆก็ว่ายได้ใช่ไหมครับแต่จะไปว่ายแบบ สามจุดแปด กิโลเมตรในวันแข่งจริงของ Ironman เนี่ยผมรู้สึกเลยว่าที่ผ่านมาผมมั่วทั้งชีวิตเลยครับวินัยในตอนที่ผมไปเริ่มวิ่งอ่ะมันติดตัวผมมาผมก็เลยรู้สึกว่าการที่ผมเติบโตได้ไวแบบนี้หรือว่าการที่ผมไปซ้อมแล้วผมผมพัฒนาขึ้นไวเนี่ยมันก็เป็นเพราะการที่ผมได้ออกไปวิ่งมาราธอนครั้งแรกแล้วนั่นแหละครับแบบที่พี่โบพูดมา แค่คุณออกมาวิ่งอ่ะทุกคนก็พร้อมออกมาวิ่งครับพลังมันส่งถึงกันได้ อย่าลืมมาวิ่งนะครับ